สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน Official ครับผม มื้อนี้มา Surprise ครับ Surprise เอ่อ กมลชัยกับแม่หลวยนะครับ แต่ว่าสิอยู่บ้านบ่นะครับในทางเข้าบ้านนะครับ มาแบบบ่บอกนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิอยู่บ้านบ่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเป็นทางผ่านนะครับ ไปมาหาสู่กันตลอดครับพี่น้อง นะครับ อยู่บ่น้ออยู่บ่น้อ เรามาลุ้นกันครับ เรามาลุ้นกันนะครับ โอ้ยอยู่อยู่ตัวละ อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ อยู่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  อย่างน้อมาส่งนี่เนาะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาอั่นจั่งเข้าไปนะครับอู้หมักยางไหม นะครับ
โอ้ยมีคนมาหาแม่ แม่มีคนมาหา
<laughs> แม่สวัสดีครับ
อ้าวอิหยังคือร้อนแม่เนาะบาดนี่
เปิดหน้าเดี๋ยวนี้ เปิดหน้า
มาก็บ่บอกแม่เนาะ
น้ำบัตรอาบ
เปิดหน้าเดี๋ยวนี้ มันสิบ่ายสามโมงแล้ว
น้ำบัตรอาบ มาแนวได้
เอา
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดี
พี่น้อง กำลังเล่นกับหมาหน่อยอยู่
<laughs> ก็ยังว่าอันที่มาแบบบ่บอกยังว่าละห้วย
มันเป็นกระสร้างเนาะ
บ่
เออ
บาดนี่โอ้ย
กำลังเล่นกับหมาหน่อยอยู่
เฮ็ดหยังแม่
แต่อันฮอดแต่มาเฮือนดีเฮือนงาน
โอ้ยบ่ได้หยังมาฝากเด้
จ้าจ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอ้ยนี่ล่ะความแม่
อู้คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอด เออๆๆ
ความดีความดีความดี
อืมคิดฮอด
แม่แม่ก็คือ
พ่อใหญ่ก็ว่า อยู่ผู้เดียวก็เลย จ้างคนมาอยู่นำเลา
เออ
จ้างคนไปนอนนะกลางวันเลาอยู่ได้อยู่
เออเออเออ กลางคืนบัดทีนี่
นั่นล่ะจ้างคนมาอยู่นำเลา
น่ะ กินข้าวเบิ่งเพิ่นกินข้าวเฮาก็แล้วเด้นี่
เอาเลยเดะ กมลชัยไปมื้อใดซั้น
ไปมื้ออื่น
ขึ้นมามื้ออื่น
ติ ผู้ผู้ใด
แม่น
เจ้าคือบ่ถามกัน
ขับรถให้
โอ้ยน้ำบ่ทันอาบอย่ามาถ่ายหัวเด้ออยากอายหัวล้าน
บ่เฮ็ดแนวนี้ก็บ่ได้ถ่ายเดะ
น้องเฮ็ดเอาโลด
เอ้าผมคือดกแท้
ข้อยบ่ได้โกนใหม่คือเจ้า
เอ้า
อุ้ยบ่บอก
มันชื่อหยังนี่
ไส
ชื่อเขมบ่
โอ๊ย
เขมน้อยเดะนี่
คือการใช้
อันนี้เขมน้อยอันนี้
ลองเอิ้นเบิ่งการใช้การใช้เออเด้อนั่น
เขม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 อันนี้เขมเขมเขม
กินข้าวมาและไป
บ่บ่บ่กินดอก
ฮะ
สุด อัน อุ๊ย
โอ้ยแม่งบ่บาด
เอ้า หมาตกเตียง
แม่งบ่บาด
เบิ่งแหน่หกปานอีห้ยังแม่บ่ทันได้เมียนอีหยัง
เฮ ย ปึก คือคนเลี้ยงแหล้วเนาะ
โอ้ยเป็นแต่คันตั้งชื่อการใช้แล้วเปลี่ยนไปตัวทีปแล้วหมาก็ได้สิเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วบาดการใช้เอ้ย
อั่น ค่าห้องข้อยจักเดือนล่ะฮึ
สองเดือน
สามแล้วนี่
ป๊าดคือหลาย
สาม เอ้า ก็ตั้งแต่เดือนอั่น
เฮ็ดจั่งใดเฮามันนั่นนี่ยากเนาะ
เอ้า ตั้งแต่เดือนนั้นพู้นแม่ ตั้งแต่เดือน อ่า ธันวา มกรานี่ก็กุมภาแล้ว สามเดือนตั่ว บ่แม่นเขาเอาของออกมากองหน้าบ้านแล้วบ่
เขาสิออกมาเฮ็ดหยังของเราบ่ได้ฝาก
บ่เอาออกมาแล้ว
เอาออกมาแล้ว
แม่นข้อยเลยบอกอั่นพวกคือเดียวโอ้ยมึงถ่ายคลิปหมาไว้เบิ่ง
โอ้ย เอ้า สองตัวพู้นบ่นี่
สาม
สาม
อือ
มามื้อนี้
อยู่บ้านก็ดื้อดื้อ
มามื้อนี้อีกตัวหนึ่งพอดีเลยสี่
แม่ความสิเปิดหาพ่อออกไปหน้าหนึ่งหั่นนี่
พ่อไปไส อ๋อ เดี๋ยวก็ไปแล้วนี่ไปอั่น
กินข้าวแล้วไป
กินข้าวแล้ว
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องข้าวเถาะ
กินซะ
อือ บ่กินบ่กิน
โอ้บ่กินก็ดี
บ่มีหยังมาฝากก็ดีแล้วมาฮอดแม่
สูทอั่นตัดมาใหม่นั่น ต้องไปขยายแล้ว ขนาดบ่ทันได้ใส่ อั่น เม็ดคริสตอกคริสตัล
โอ้ยบ่มีพัดลมหาพัดลมให้
อ้าวนี่เด้พัดลม
นี่เด้พัดลม บ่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 
อันนี้มันห่าง
ลงมาแต่ อั่น รถหม้องหนึ่งมันเลย อั่น อยู่นี่
โอ้โคกได้อัน
แล้วหมดแล้วน้อกำพอกกำแพงก็ดาย
แล้วแต่กำแพงบ่อนสิอยู่อยู่แนวใด
นอนกำแพงนี่แหล้วเนาะ
คือกล้าลอยมาก
ฮะ
กล้าลอยมาก
คิดอยู่บ่ว่าข้อยสิมา
ข้อยคิดอยู่ว่าเจ้าสิมาแต่ข้อยบ่
คุยกันอยู่เมื่อคืนนี่
บ่คุยกับแม่เนาะแม่ยังสิได้แต่งตัวเขียนคิ้ว
เอ้า ซั้นสิว่า Surprise เนาะ
เนาะ
สิมาเขียนคิ้วอิหยัง
ห้วยเขียนคิ้วตัวอันคิ้วขาดแหม่
เขียนมันก็บ่
ใช้ตั้งใจหัน
อืมตั้งนี่แหละ
เฮ้ฮะ
ไปเอามาแต่ไสหมาก็ดาย
เอามามากินข้าว
กินโลดข้อยบ่ถนัดอาหารเม็ด เจ้าผู้ เจ้าผู้ถนัดอาหารเม็ดเจ้ากินโลด เขมคือหน้าใสแต่คือหน้าแหล่แท้วะ
โอ้ยข้อยบ่ทันอาบน้ำอยู่
ขนาดบ่ทันอาบเดะนี่
ข้อยหั้นก็ลุกจากบ่อนนอน
ใครตัวมันมันมากินข้าวแล้วให้เจ้าเบิ่ง
ไหนล่ะ
ไผ
มันเฮาก็ตื่น
โอ๊ย ก็ประจำล่ะแม่ คนเรามันนิสัยมันเป็นแนวนั้น บ่
ก็ดีใจแต่ว่า การไปนั่ง
กิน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 
ให้บังคับ
ผู้ใดขับรถให้เกาะ เบิ้มบ่
บ่มีบ่ไป
บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
โอ้ เบิ้มเป็นซุปตาร์ล่ะ
อืม
อืม เบิ่มไทยก็เก่าแล้ว
นอนกันอยู่ว่าหั้น
ไปผู้เดียวติบัดนี้
ไปผู้เดียว ไปนำข้อยอยู่บ่
เออ บ่ บ่ได้นอน
โอ๊ย ข้อยเฮ็ดนอนอย่างดีพู้น
อืม
ไปกินแหมมาพามันกินแหน่นี่
บ่บ่บ่ ข้อยบ่แม่นอั่น <chuckles> ก็เจ้าตั่วพามันกิน
โอ๊ยข้อยกินอิ่มแล้วว่าหั้นนี่
ป๊าด มื้อนี้ถ่ายแบบสดสดพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาคลิปนี้ได้ ได้ ได้เห็นสดสด
โกรธเนาะ
เทิงแม่เทิงลูก <laughs> สดขนาด
แม่ละบ่บ่ได้ฮู้เมื่ออีหยังสิมา
กินกาแฟแล้วไป
กิน เอ็มร้อยห้าสิบแล้วหนึ่ง
เอา เอาให้อ้ายกิน
ฮะ
กิน เอ็มร้อยห้าสิบล่ะ เหมือนพี่บ้าที่กินกาแฟมื้อละสี่ห้าซอง
โอ้ยข้อยกินหลายอยู่เดะข้อยกินบ่ต่ำกว่ามื้อละแปด
ก็นั่นล่ะพี่บ้าเข้ามา
เปิดไฟหน่อยแม่
เฮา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 
เอาตัวนี้เอาคืนแน่นี่
<chuckles> เฮา เฮาสิมีงานมื้อใดเกาะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หำ
แม่น
บ่
มันบัง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรือนก็เฮ็ดบ่แล้วซ้ำ
บ่แล้วก็ใครตัวได้เฮ็ดแล้ว
อืม มัน อั่น เงินมันแห้งบ่ทันแหม มันพิมพ์ พิมพ์ไว้มันแห้งบ่ทัน
ก็นั่นล่ะก็นั่นล่ะก็นั่นล่ะ
แล้วแต่ลิโตนซะ
อืม
อืม
เว้าหลายแม่เพิ่นแฮ่งลิโตน
ไผ <chuckles> เอ้า อั่น เรือนหลังนั้นก็สิรื้อ รื้อออก เพราะว่าพ่อเลาบ่อยู่หั้นนะเพราะว่ามัน
เออ
อั่น
โอ้ยเราก็บ่อยู่แล้วเนาะเราก็คิด
หลังใด
หลัง หลัง หลังเก่าหั้น มันคือ อั่น คือสิเห็นเลาเฮ็ดกับข้าวอยู่หั้นเรื่อยหั้นนะ ก็เลย อั่นก็เลยว่า
แม่น
เออ ละ รื้อซะ เลาบ่นอนจักเทื่อ
แล้วมานอนนำอัน
เลามานอนนำผมพี้เลาก็นอนโซฟาหั้นล่ะ
นำลูก
บัดนี้ อั่น ไปนอนคืนหนึ่ง
เออ
ยายเลาเอาศอกถองแล้วก็หนีหนีหนีว่าซั้น
ฝันนั่น
หือ
ฝันนั่น
เออ เทิงฝันเทิง อั่น ครึ่งหลับครึ่งตื่นพะนะ ไปนอนนำลูกพู้นพะนะ
โอ้ โอ้
อืม
<laughs> เลาฝันบ่
อือ ครึ่งหลับ แล้วก็ตั้งแต่มื้อนั้นมาเลาก็
อัน ประมาณประมาณแบบว่าเราห่วงพ่อให้พ่อมาอยู่กับลูก
อืม แม่น
อ่ะกินส้มเดี๋ยวเอาห่วงฝัน
แล้วบักแตงโมเด้แม่ในตู้เย็น
ได้ข้างล่างเออจะฝันไว้อยู่อ่ะ
เออ แตงโม แต่เลาบ่กินอาหาร
มาเด้อพี่น้องมากินอั่น
เอาลงเอาลง
อั่น ผลหมากรากไม้ ป๊าด สมกับอยู่ อั่น ในพระราช เขียนบ่ออกนะลิโตนมันฮ้วย
มันออกได้แล้วมันเก่งอิหยัง
เออ ครับแม่หลวยนะครับ นั่ง นั่งโสกัน อันนั้นแม่หยังเกาะหือ
แม่หน่อย
แม่หนุ่ยเนาะ
แม่
อือ มานั่งโสกัน
ที่ไปงานแม่เซียนล่ะ
อ๋อ เออ ที่ไปมื้อนั้นน่ะเนาะ
แม่
อันนี้ก็แม่หยังนี่ แม่ แม่ปาน
แม่ปาน
ป๊าด ทรงผมเท่อีหลีเนาะ
เท่อยู่เดะ
อืม เท่แล้วเนาะ
ธรรมดาคุมื้อตื่นขึ้นมามันสิตั้งเองมันอัตโนมัติ มื้อนี้บ่ได้ มื้อนี้บ่ได้สระผมมันก็เลยบ่ขึ้น
อืม
ถ้าตื่นขึ้นมามันสิตั้งขึ้นเองมันเลย เพราะว่ามันเป็นทรง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง มีงานรำ
อิหยัง ฮะ
งานรำเด้
เพิ่นบอกเจ้าบ่
เอ้า เอาเขาก็โพสต์สนั่น สะนะ สนั่นอยู่
เพิ่นคือจั่งว่าตัดบทกานต์ชัยออก
แฮ่งดีแหล้วเนาะ ผู้ใดเว้าไปจ่ายไปเลยสองร้อย
<laughs>
ผู้ใดเว้าแล้วเอาไปจ่ายเลยสองร้อย แต่
นี่เด้
แต่เพลงอันนั้นเขายังสิบ่ออกนำเขาเดะ
เพลงหยัง
แทะ ๆ ๆ ๆ หัว
เพลง
หัวโล้นโล้นสิไปออกจั่งใดเนาะ มันก็อายคนตั่วเนาะ
มันมีมันมีวิกใส่
เอาก็วิกเอาตัว
บ่บ่บ่
อยู่
เออ ยืมวิกอันนั้นใส่แหน่
อยู่วิกอยู่ไส
วิกอันนั้นแหม
วิกสาวขายข้าวจี่บ่
เออ <laughs> ไปใส่เพลงนั้นเลย
คืออยู่เดะ
อืม
บ่แม่นวิกอีนายจื้นก็สิมีให้ใส่อยู่บ่จ้า
มื้อนี้บ่กินข้าวนะครับ กินแต่ผลไม้เดี๋ยวก็เดินทางต่อ
บ่กินข้าวแม่ก็ซื้อตั่ว
บ่ บ่ บ่กิน กินหว่าง อั่น สายสายกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มา
โอ๊ยเดี๋ยวบ่มี
มากินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวก็เดินทางต่อ ได้ยินข่าวว่า อั่น กมลชัยว่า อั่น ตอนนี้จักกระเป๋าจักลังหยังเขาเก็บมาไว้ อั่น เก็บมาไว้หน้าห้องแล้วบ่
เออ
บ่
แม่น
สามเดือนแล้วบ่จ่ายเขา
แม่นอีหลีน่ะบ่เดี๋ยว
เขาเก็บออกมาเดะ เพราะว่าที่แรก
เขาเก็บหรือเจ้าเก็บเว้าดีดีเขาว่าจั่งใด
เขาเก็บออกมา ที่แรกเพิ่นว่าจ่ายให้
กานต์ชัยแหน่
กานต์ชัยบ่ ก็เลยว่าบ่ บ่จ่ายดอกของเลาบ่มีค่าดอกอยู่ในหั้นขนออกมาถิ้มโลดก็เลยว่า
คือสิมีแต่ค่าแต่ของเจ้าเนาะ
เขาเจ้าก็เลยพากันขนออกมา
บ่
ขนออกมาก็เด็กน้อยอยู่แถวหน้าห้องน่ะพากันขนมาเล่นเรือนน้อยนองแนงนองแนงอยู่หั้น
โอ๊ย
สุดลำข้อยแหล้วเนาะ เขาสิมาเล่นนำน้อยเนาะ
<laughs> ใส่ดอก
เดี๋ยว รู้แล้วผู้ใดพาเขาเล่น นี่เดะผู้เว้าอยู่นี่เดะ
<laughs>
<laughs> โอ้ โพดโพ บักโมบักแตง
เจ้าคือพิเศษสุดแต่ตั้งแต่ข้อย ข้อยบ่เซ็ตผมข้อยก็บ่เข้ากล้องเจ้าของ
เอ้า
เจ้าคือพิเศษสุดแท้มื้อนี้
ธรรมดาแหล้วเนาะ พู้น เบิ่งคนมีผม
<laughs>
เบิ่งคนมีผมเป็นหยัง เอ้า แม่สิไปงานจักโมงนี่ จักหน่อยนี่บ่
แม่มาแล้ว
อ๋อ งานอิหยัง
พอดีแม่มาฮอดงาน
บ่ อั่น เพิ่นไปป่าแล้วบ่
บ่มื้ออื่น
อ๋อ
อั่นงาน
ช่วงนี้มี
งานกองบุญก็มื้ออื่นว่าสิไปห่อข้าวต้มให้มาแต่นี่สวยก็เลยบ่ไป
ช่วงนี้คน อั่น คน คน อันนี้เสียหลายหลายช่วงนี้ มีแต่ผู้เฒ่าวัยรุ่น มื้อ มื้อก่อนไปงาน อั่น ไปงานแต่ง มื้อลงคลิปงานแต่ง หมู่ เอ่อ ญาติเจ้าสาวมา ขี่รถมอไซค์กลับ ไปชนกับรถซาเล้งตาย
เอ้า
ตายสอง
หมู่นั่นหมู่เจ้าบ่าว
ญาติเจ้าสาว ญาติเจ้าสาว
โอ้
เขาอยู่คนละบ้าน ตายพะนะ
โอ๊ย
อ้าว ยังว่าคาดสิตาย อายุ
ไปง่ายง่ายคน
สี่ห้าสิบปีหนึ่ง ไปง่ายคัก
อ้าวมื้อนั้นนี่เพิ่นเพิ่นสิไปรำอั่นอยู่กุดซุมเนาะมาฮอดเรือนมันถามอาวบัด
อืม อา
อาวว่าให้ถือโทรศัพท์อั่นถ่ายคลิปให้อามันฟาดมาอาเขม
อืม
อาเขมเห็นอยู่เขายิงกันตายบ่ฮึอาเขมฮึอยู่ไสว่าซั้นอาวว่าเอ้าก็ยิงอยู่หลังอั่นนี่อานี่ว่าบ้านนี้มันล่ะมันมันแม่นอีหลีเอาอีหลีนั่นแหละอาเขมบ่รู้เว้ยยิงสามนัดโป้ง
เออ อา อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
อืมโป้งมันว่าสามนัดเด้อแม่มันว่าบัดนี้ก็มีคนอยู่หลังรถอาเขมสองคนแล้วเอาเงินให้หล้าแล้วร้อยหนึ่ง
อืม
เอาล่ะล่ะไปซื้อกินเด้อนี่เงินร้อยนี่ซื้อให้เบิดถ้าบ่เบิดบ่ต้องมาว่าซั้น
อืม อืม
หล้าก็ไปกับโจ๊กแล้ว
กินบ่แหนม
บ่มีแนว
กินบ่
อืมเอา
บ่มีแนวเฮ็ดกิน บ่บ่
แหนมแซ่บเลยนี่
บ่มีแนวเฮ็ดกิน แหนมหยังอะ
แหนมเอ็นไก่
เออ เป็นตากินอยู่เฮ้ย
กินบ่
<laughs> กินอยู่
ไปส่งไปทอด
เอ้า
มาจากบ้านดาวพู้นเดะ
สิได้เมือเด้อบัดนี้สิได้เดินทางเด้อแม่บัดนี้ สิได้เดินทางครับพ้อกัน
ถ้าเดินทางปลอดภัยเอามื้ออื่นจังพ่อจ้าจ้า
พ้อกันใหม่เนาะ มื้ออื่นพ้อกันใหม่เอ้อ
มาก็มาแวะแม่หน่อยเด้อ
ครับผม แวะ แวะตลอดครับผม
ให้แม่ฮู้ก่อนเด้
อ่ะ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนครับผม
ถึงสิได้แนวฝากจ้า จ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับไปก่อนเด้อกมลชัย บ๊ายบาย
โอ้
อ่ะพ้อกันใหม่
โอ๊ยยังก็จะเป็นร้อนจานร้อนเฮ็ดอะเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับ